ครับวันนี้ก็ทลาย การแก๊งโจรกรรมรถนะของนายบอยหรือเจมส์นะครับ ซึ่งเราติดตามมา โดยตลอด กรณีเหตุโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์ในเขตนครปฐมเนี่ยได้มีการกำชับโดยตลอดนะครับทั้งผู้บัญชาการภาค 7หรือว่ารักษาการผู้การนครปฐมก็ตามขณะนี้ทางชุดสืบสวนของเมืองนะฮะนะครับแล้วก็ทางผู้กำกับเมืองเนี่ยกำชับอย่างหนักหนานะครับเพราะมันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะครับเขาต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานไปส่งบุตรหลาน โรงเรียนแล้วมาเจอเคสอย่างเงี้ยนะครับไม่สบายใจเราจึงมีการเร่งติดตามโดยตลอดก็ได้ไปแก๊งของนายบอยเนี่ยฮะนะครับนายบอยนะครับนายบอยกับ นาย นางการเนี่ยนะครับเป็นสามีภรรยากันแล้วก็มีแม่ยายร่วมด้วยก็มีการไปขายทอดตลอดโดยใช้นะก็ขายทางเฟซใช่ไหมฮะขายทางเฟซนะมาขายรอบแรกนะครับให้ในอันนี้ใน อะไรนะในค้อนเนี่ยนะฮะรอบแรกขายไปในทางเฟซเนี่ย 4,000 บาทแล้วมอเตอร์ไซค์เขาซื้อมาเป็นหมื่นขาย 4,000 นะครับเสร็จแล้วในค้อนก็ไปขายให้ในอ้อยอีกเป็น 8,000 นะครับจากทางเฟซนะครับซื้อมาจาก ผู้ที่ชุดแรกมาขายเนี่ย 4,000 บาทแล้วไปขายอีกทีเป็นอีก 8,000 นะครับเป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะครับโดยเฉพาะนครปฐมเนี่ยเหตุโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์เนี่ยเราน้อยไปเยอะเลยนะครับมาเกิดขึ้นอีกอาจจะเกี่ยวกับเศรษฐกิจ หรือเปล่านะครับก็ไม่น่าใช่มันก็เกี่ยวกับพวกเราเนี่ยนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับทำให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนในนครปฐมดังนั้นนี่ว่าชุดสืบสวนของทางสภ.เมืองนครปฐมก็ดำเนินการจับแก๊งโจรกรรมรถของนายบอยได้นะครับนายบอยนี่อยู่ในเรือนจำนะจับตามหมายจับนะครับแล้วก็มาขยายผลได้ในพรในอ้อยนางอ้อยนะครับก็ได้มอเตอร์ไซค์ที่ขโมยไปคือยามาฮ่ารุ่นสปาร์คสีดำนะครับอันนี้เป็นเคสแรกที่เราปิดคดีนี้ได้นะครับแล้วก็ต้องให้เข็ดหลาบนะครับเราไม่ให้เหตุการณ์ให้ประชาชนเดือดร้อนอย่างนี้ส่วนเคสที่2ครับก็เป็นสืบเนื่องกันอีกเคสหนึ่ง นะครับ เคสที่2เนี่ยเป็นการโจรกรรมรถก็แก๊งเดิมใช่ไหมผู้กำกับใช่ไหมฮะคือในบอยและในเจมส์นะฮะก็เป็นแก๊งชุดเดิมแหละชุดเดิมบอยก็ติดคุกอยู่นะออกตามหมายจับใช่ไหมหมายจับเนี้ย ก็มากับภรรยาอีกนะครับมากับภรรยาของเขานะฮะนะครับชื่อการนะครับแล้วก็ตัวแม่ยายซึ่งมีการโพสต์ขายมาให้ใครเท่านี้คือนะมีขาย 7,000 บาทนะครับ อ่านนะครับรอบแรกก็ไป 7,000 นะครับโทษที 5,500 นะครับรอบแรกนี่ไป 5,500 เสร็จแล้วขายต่ออีกจาก 5,500 เป็น นายปอน 7,000 บาทนะครับอันเดียวนี่นะราคาก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับขายเป็นทอดเป็นทอดไปนะครับเสร็จแล้วก็ไปขายเป็น 8,500 นะครับขายให้นาย ม่อนนายม่อนก็ไปขายให้อีกนะครับจาก 8,500 เป็น 9,500 ให้นาย ในกล้านะฮะมันไปขายเป็นทอดๆไปนะครับผมมาสงสัยคือใครครับคนที่ผู้เสียหายนะครับกว่าเขาจะได้มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งต้องทำงานเกือบแทบชีวิตนะครับราคาตั้งหลายหมื่นนะครับมาขายนะครับตั้งแต่ 5,500 7,000 8,500 แล้วก็เป็น 9,500 นะครับก็เรียนสื่อสารมวลชนว่าทางตำรวจภูธรนครปฐม ไม่ได้นิ่งนอนใจตรงนี้เลยนะครับเราจะกวาดล้างอย่างเฉียบขาดนะครับกรณีเรื่องโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับตอนนี้เนี่ยคดีทุกคดีเนี่ยเรานะครับตามให้ถึงที่สุดไม่ให้ประชาชนมาเดือดร้อนอย่างนี้นะครับก็ฝากนะครับเตือนนะครับประชาชนบุตรหลานที่ใช้มอเตอร์ไซค์ก็ตามล็อกคอล็อกรถให้เรียบร้อย safety เพื่อความปลอดภัยส่วนตำรวจสภ.เมืองนะครับก็จะกวดขันนี้ตลอดนะครับทุกพื้นที่ในนครปฐมเราจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในภาวะโควิดนะครับซึ่งก็หนักอยู่แล้วอยู่ๆก็มามอเตอร์ไซค์มาโดนขโมยลักทรัพย์อีกนะครับก็ฝากเตือนนะครับว่าเวลาจอดรถที่ไหนเรามาระวังส่วนกลุ่มแก๊งต่างๆอย่างแก๊งเจ้าบอยเนี่ยเราจะกวาดล้างให้สิ้นซากครับ โอเค
ข้างบนต้องมี
สื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้เรามากับทางผู้กำกับเมืองแล้วก็รองผู้กำกับสืบเมืองแล้วก็ชุดสืบสวนเรามีการจับแก๊งของบอยหรือเจมส์นะครับ สองเคสด้วยกันนะครับรวมผู้ต้องหาทั้งหมด6คนส่วนในบอยเนี่ยเราได้นำตัวจับตามหมายจับแล้วนะจับตามหมายจับของ คดีลักทรัพย์โจรกรรมรถจักรยานยนต์นะฮะงั้นตอนนี้เนี่ย ทลายแก๊ง ซึ่งมันทำให้ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนนะครับโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ใช่เขาไปผ่อนกุญแจไม่ได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยให้ประชาชนชาวนครปฐมเลยเพราะเขตเมืองสบายใจเราทลายแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์นี้นะครับ แล้วก็จะดูแลรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะเรื่องการลักทรัพย์ในเขตเมืองและเขตจังหวัดนครปฐมนะครับตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับและท่านผบ.ทร.กำชับหนักหนานะครับประชาชนต้องได้รับความปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะชีวิตและทรัพย์สินในเขตจังหวัดนครปฐมครับก็เป็นทั้งสองชุดนี้นะครับก็เป็นทั้งโจรกรรมรถของบอยนะฮะรวมทั้งหมดนะครับทั้งเคสแรกและเคสที่2นะครับ รวมทั้งหมดผู้ต้องหา6คนนะ6คนนะครับขอบคุณนะครับ